นี้นะคะมีหนึ่งสาระน่ารู้นะคะมาแบ่งปันกันนั่นก็คือว่า ช่วงนี้จะเห็นได้ว่านะคะก็ในเรื่องของอสังหาแล้วนะคะก็ยังคงมีการซื้อขายกันอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่นะคะ นักลงทุนหรือนะคะวันนี้สมมติว่าเป็นนักลงทุนหน้าใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะสิ่งที่จะเขาเรียกว่าก่อนลงทุนเนี่ยสำคัญมากๆนั่นก็คือเป็นเรื่องของอย่าลืมนะคะ1เป็นเรื่องของความรู้นะความรู้ต้องมีค่ะว่าวันนี้จะไปลงทุนอะไรสักอย่างนั้นอย่าลืมนะคะว่าต้องใช้เงินก้อนและอันที่2เป็นในเรื่องของวันนี้เราจะต้องมีอะไรคะมีเงินเย็นด้วยนะคะก่อนที่จะลงทุนนะต้องรู้นะคะและมีเงินเย็น บอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเงินเย็นนะก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขใจเกิดขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าในการที่ถ้าวันนี้จะไปลงทุนแล้วใช้เงินของคนอื่นก็คือใช้ได้นะคะแต่เราจะไม่มีความสุขค่ะเพราะ เราไม่รู้นะคะเหตุการณ์ข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเงินเย็นนะคะหรือเราไม่เป็นหนี้นั่นเองนะคะเมื่อไม่เป็นหนี้นะคะคุณก็จะมีความสุขนะกินอิ่มนอนหลับเลยทีเดียวแหละ และที่สำคัญคือนะจะมีเงินเพิ่มพูนขึ้นนั่นเองนะคะเราไม่ต้องหาเงินนะเครียดไปจ่ายเรื่องดอกเบี้ยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะและอันที่3นะคะเป็นในเรื่องของวันนี้ ถ้าคิดจะลงทุนนะคะต้องพูดเลยว่าจะต้องศึกษาในการลงทุนนั้นๆให้ถ่องแท้นะคะและถ้าวันนี้ศึกษาแล้วนะคะดูแล้วดูทั้งหมดแล้วแต่ยังไม่เข้าใจก็นะต้องมีตัวช่วยนั่นคือนะต้องหาที่ปรึกษาเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุนนั้นๆก็จะต้องดูนะคะว่าเขามีผลลัพธ์อะไรบ้าง เวลาลงทุนไปแล้วนะคะก็ จะต้องดูว่าวันนี้เรานะคะจะเอาเงินนั้นไปให้เขาบริหารในการลงทุนนั้นเราสามารถนะคะไว้ใจเขาได้หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะอย่าลืมนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลายคนนะคะเก็บเงินมาทั้งชีวิตบางทีนะแต่พลาดในเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่าให้ศึกษานะคะ3สิ่งนี้ที่ควรมาแบ่งปันนะคะเพราะมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเพราะถ้าวันนี้เราไม่ศึกษาไม่เรียนรู้นะแล้วก็ยังไม่มีเงินเย็นเลยนะไปลงทุนแล้วก็แถมเป็นหนี้ด้วยคุณจะไม่เกิดความนะสุขทางใจนั่นเองจะไม่มีเลยนะคะก็จะเครียดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะ3วิธีนี้จะทำให้คุณนั้นนะคะจะก่อนจะลงทุนเนี่ยก็เกิดความสุขใจอย่างแน่นอนเพราะคุณรู้สิ่งเหล่านี้นะคะนี่คือสาระน่ารู้ที่ควายนำมาแบ่งปันกันในวันนี้ถ้าหากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนสามารถไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะแล้วเจอกัน